เห็นทุกคนมีความสุขก็ดีแล้วค่ะ สนุกมาก
โอเคครับผม โอเคเชิญครับ
สวัสดีครับผมนายกเทศมนตรีตำบลแม่ไร่นะครับนายไพศาลพรหมรีนะครับวันนี้นะครับผมทางเทศบาลตำบลแม่ไร่นะครับร่วมกับทางโรงเรียนบ้านสันกองนะครับได้ทำกิจกรรมนะครับกล้าพันธุ์ใหม่นะครับผมใส่ใจสุขภาพนะครับแล้วก็ใส่ใจเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับผมก็มีการทำกิจกรรมนะครับผมช่วงเช้านะครับมีการอบรมให้ความรู้แก่เด็กๆนะครับในตำบลแม่ไร่นะครับช่วงบ่ายนะครับพาเด็กๆนะครับมาช่วยกันในเรื่องของการระบายสีนะครับเป็น ถนนศิลปะนะครับผมเพื่อที่จะให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ให้ความรู้แก่เด็กๆว่าเวลาเราเข้าใกล้ยาเสพติดนะครับมันมีอันตรายแบบไหนนะครับผมจะได้ รู้ได้ถึงพิษภัยของยาเสพติดด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับเด็กๆเขาก็มีความสุขนะครับที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรม ในวันนี้นะครับ มีความ กระตือรือร้นนะครับที่จะเข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับผมและก็ทางเทศบาลนะครับเทศบาลก็ได้สนับสนุนสีนะครับผมที่จะนำมาทาในบริเวณข้างรั้วโรงเรียนบ้านสันกองนะครับ ดังนั้นนะครับผมเด็กๆก็ได้มีความการทำกิจกรรมร่วมกันได้หลายๆฝ่ายนะครับรวมทั้งทางคุณครูโรงเรียนบ้านสันกองด้วยนะครับผมที่ให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชนในตำบลแม่ไร่นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผมว่าเด็กและเยาวชนตำบลแม่ไร่นะครับจะห่างไกลยาเสพติดนะครับผม
ครับ วันนี้ก็ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณทางเทศบาลตำบลแม่ไร่นะครับ ที่ให้โอกาสให้เกียรติที่มาร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตให้กับเด็กและเยาวชนนะครับ วันนี้ก็ดีใจแล้วก็เมื่อช่วงเช้าเราได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสุขภาพจิตก็เริ่มจากที่จะให้เด็กและเยาวชนมองทัศนคติที่ดีก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ได้ร่วมโครงการนี้นะมีบรรดาเด็กและเยาวชนให้ความสนใจ ก็ดีใจแล้วก็เห็นถึงบรรยากาศเยาวชนที่สนใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตนะครับ และศิลปะก็เป็นทางหนึ่งที่ช่วยให้บรรดาเด็กและเยาวชนได้เติบโต และก็ทำให้ส่งเสริมสุขภาพจิตให้แข็งแรงและก็มั่นคง เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็มี ลงร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ ซึ่งในทีมของเราจะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ เพื่อให้เด็กได้เห็นถึง ธรรมชาติคุณค่าของธรรมชาตินี้ทำให้เกิด สุขภาพจิตใจที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยากจะ ส่งเสริมและก็ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เชิญชวนเยาวชนทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้และก็เสริมสร้างสุขภาพจิต โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะก็เป็นทางเรื่องหนึ่งที่ช่วยให้ ชีวิตจิตของเรานั้นได้เติบโตและก็มีพลังนะครับที่จะอยู่กับสังคมอยู่กับคนอื่นได้นะครับ เป็นรากฐานของการส่งเสริมชีวิตจิตจริง ๆ นะครับ